สนับสนุนโดย ยาหมองเขียวตราโพดาว บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ข้อเข่าเส้นเอ็น ครีมมาร์กหน้ารังนกสวิปบิวโก รับสมัครตัวแทนจำหน่าย โดยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องตุนสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง สมุนไพร Power Fight สำหรับผู้เป็นโรคสะเก็ดเงิน ที่มีทั้งแชมพูสมุนไพร Power Fight โลชั่นพยายอยอศีรษะ Power Fight และครีมทาพยายอ Power Fight 4S Thailand สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
กลับมาอีกช่วงหนึงครับกับช่วงเวลาของรายการเกษตรบ้านทุ่ง แน่นอนครับรายการเกษตรบ้านทุ่งของเรานั้นเป็นห่วงเป็นใยเรื่องสุขภาพร่างกายพลานามัยของแฟนๆรายการของเราครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างยิ่งเลยครับนั่นคือโรคสะเก็ดเงิน ใครเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับชมรายการนี้ฟังทางนี้ครับวันนี้เรามีผู้รู้ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินนะครับนั่นคือคุณเปียกปฏิหารนั่นเองครับสวัสดีครับคุณเปียกครับ
สวัสดีครับพี่ปัญญาครับ
โรคสะเก็ดเงินเป็นกันอย่างมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยโรคสะเก็ดเงินมันเกิดขึ้นมาแบบไหนอย่างไรครับคุณเปียก
ใช่ บางตำรานะครับบอกว่าโรคสะเก็ดเงินนั้นเกิดจากการที่เราแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ อืม
ผิวหนังคนเราปกติจะมีผลัดเซลล์ถูกไหมครับผลัดเปลี่ยนผิว
ครับ อืม
นะครับแต่เนื่องจากผิดปกติก็เลยผลัดเร็วขึ้น
อืม
จนเกิดเป็นบาดแผลขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นขุยขาวๆเรียกว่าผิดปกติบางตำราก็บอกว่าเป็นพันธุกรรม
ครับ ครับ โอ
บางตำราก็บอกว่าเกิดจากไวรัสที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเวลาเราอ่อนเพลียเราเครียดเกินไปก็จะปะทุขึ้นมาแล้วที่สำคัญย้ำนิดนึงว่าโรคสะเก็ดเงินนั้นไม่ติดต่อ
้ ครับ อืม ครับ โอ
นะครับไปเจ้อคนเป็นสะเก็ดเงินอย่ารังเกียจนะครับ
ครับ
ไม่ติดต่อแต่ก็รักษาไม่หายขาดเช่นกัน
ครับ โอ้เหรอฮะ
จะเป็นๆให้หายเป็นๆให้หายกินของแสลงปุ๊บก็อาจจะขึ้นมาอีก
ครับ อืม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 
นะครับเครียดมากก็ขึ้นมาอีก
โอ
นะครับเราก็เลยมีนี่แหละครับ
้ ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้โรคสะเก็ดเงินที่เป็นอยู่นั้นบรรเทา
ครับ
ร่างกายเราจะไปไหนมาไหนได้เหินสะดวกกว่าพูดง่ายๆไม่ต้องไปปวดแสบปวดร้อนหรือว่าคันมากเกินไปนะครับเดิม
อืมอืมอืม ครับ อ่าครับ ครับ
ทีนะครับพี่ปัญญา
มีอะไรบ้างครับคุณเปียกครับ
เรามีแชมพู Power Fight
ครับผม
นะครับ แชมพู Power Fight ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรไทยทุกอย่างเป็นสมุนไพรไทยหมดเลย
ครับผมฮะ
นะครับ แชมพูจะประกอบไปด้วยนะครับ
ครับ
สมุนไพรรางจืด
และก็
พลูคาวใบซองแมวหญ้านางแดง
และ อ่า ครับ
และก็ทองพันช่าง
การกองเป็น
เป็นสมุนไพร Power Fight เป็นแชมพูเอาไว้สระผม
ฮะ ครับ ครับครับ อืม
นะครับแล้วก็ฟอกตัวได้ด้วยเลย
ครับทำให้ผิวชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา
นะครับฟอกตัว ชุ่มชื้นไม่คัน
ครับผม
ย้ำนิดนะครับว่าคนเป็นสะเก็ดเงินห้ามใช้สบู่ทั่วไป
ว่า เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าร่างกายมันจะทำให้ผิวมันแห้ง
ผิวแห้ง
พอแห้งก็คัน
โอ
พอคันก็เกา
้ นั่นเองสาเหตุ
พอเกาก็ <laughs> บานใหญ่เลยทีนี้
ไปกันใหญ่เป็นแผลเวอะหวะไปหมดเลย่
ใช ใช้ตัวนี้จะทำให้ผิวหนังชุ่มชื้น
ครับ อยู่ตลอดเวลาครับ
แล้วก็ลดอาการคัน
โอ
ฆ่าเชื้อด้วย
้ ครับผม
หลังจากใช้แชมพูเสร็จ
ครับ
ตัวนี้ครับต่อเลยนะครับ
ฮะ
เป็นเขาเรียกว่า
อะไรครับ
โลชั่นพญายอ
เป็นโลชั่น
หยอดศีรษะ
โอ้ใช้หยอดนะฮะ
นะครับ ใช้หยอดศีรษะหลังจากคุณสระผมเสร็จ
ครับ
เช็ดให้แห้ง
ครับ
คุณก็เอาพญายอเนี่ยหยอดนะครับตัวนี้ก็เป็นสมุนไพร5ชนิดเหมือนกัน
ครับ เหรอมีอะไรบ้างครับ
นะครับก็จะประกอบไปด้วยพญายอ สมุนไพรเลี่ยน
ครับ
สมุนไพรน้อยนา
ครับ
ชุมเห็ดเทศ
ครับ
แล้วก็สัมมงา
โอ้โหสำหรับหยอดนั่นเอง
สุดยอดของ
สมุนไพรเลย
สมุนไพรที่จะรักษาโรคผิวหนังทั้งปวงเลย
ครับผม
เรียกว่าสะเก็ดเงินเอาอยู่ถ้าเป็นอะไรที่ต่ำกว่าสะเก็ดเงินเป็นรังแคเป็นคันเฉยๆเนี่ย
ครับ ฮะ
แน่นอนเอาอยู่แน่นอน
ครับ กล้วยกล้วยของกล้วยนั่นเองนะครับ
กล้วยๆหรือพอเป็นที่ศีรษะเสร็จปุ๊บใช้ตัวนี้เสร็จ
ฮะ หยอด
ยังเป็นที่ตัวไหม
เป็นตัว
เป็นที่ตัวใช้ตัวนี้ต่อ
ตัวไหนล่ะครับ
ตัวนี้แหละครับ
โอ้ตัวนี้เองครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าครีมทาพญายอ
คืออะไรครับ โอ้เป็นครีมนะฮะ
ครีมทาพญายอ ส่วนผสมเดียวกันกับยาหยอด
ครับผม ครับผม
ตรงนี้ใช้สำหรับศีรษะที่หยอดใช้ศีรษะ
ครับ ครับ
อันนี้ใช้สำหรับ ทาที่แผลที่เป็น
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เท่ากับคุณมีครบเลย
ครบเลย 3อย่างด้วยกัน
ถ้าเป็นสะเก็ดเงินไม่ต้องไปที่ไหนแล้ว
ไปที่ไหนแล้ว
บางทีบางท่านนะไปที่โรงพยาบาลเป็นยังไงครับที่เคยบอกไว้
ครับ โอ้โห
ไปรอคิวกัน
ส่งบัตรคิวแต่ตี 5 บางทีบ่าย
ครับ
3บ่าย 4โรงพยาบาลปิดแล้ว
ปิดแล้ว
รับไม่ทันแล้วรับไม่เพียงพอแล้ว
ครับ แล้วก็ได้แค่100 กว่าคน
เสียเวลาสินะ
บางที่120บางที่150คน
ครับครับ
ไปไกลๆจากต่างจังหวัดนอนค้างคืนพรุ่งนี้ยังไม่รู้จะได้ตรวจหรือเปล่า
ครับครับ มันเสียเวลาจริงเพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ไขเพื่อจะได้เร็วทำยังไงครับ
ครับ นี่แหละครับเราเลยเปิดตัวนี้ขึ้นมาเป็น
ฮะ
Power Fight ทั้ง3ชนิด
ครับ
มีทั้งแชมพูมีทั้งยาหยอดศีรษะพญายอแล้วก็ครีมทาพญายอ
ครับ ครับ ราคาครับ
ราคาเหรอครับพี่ปัญญา
แชมพูก่อนฮะ
อย่างนี้แชมพูถ้าเดี่ยวๆเนี่ย
ครับ
390เอาเป็นว่าวันนี้ทางรายการเราโปรโมชั่นพิเศษไปเลย
ครับ โอ้มัน
จำง่ายๆ
ยังไงล่ะฮะท่าน
390รวดเลย
ขวดละนี่นะฮะ
390รวดราคาเดียวจำง่ายๆไปเลย
รวดเลย โอ้โหแต่ถ้าเขาต้องการอยากจะซื้อสัก3อย่าง
3อย่างก็เอาอย่างนี้ถ้ามี3อย่าง3ชิ้น
3ชิ้นก็แล้วกัน
จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่
ตามแต่
3ชิ้น
ครับ
1,170 บาท
โอ
ส่ง้ฟรี
ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีแต่ถ้าเกิดพี่ปัญญาบอกว่าพี่ปัญญาเป็นคนอาบน้ำบ่อยผมจะใช้แชมพูเยอะหน่อยอาบวัน7ครั้ง7ครั้งก็เพิ่มแชมพูเข้าไป
แต่ถ้าหาก ครับ ครับ คือเข้าไป
ก็ได้เป็น4 พอเป็น4ปุ๊บ
4 ปั๊บ
แถมให้อีก1เลย
อีกหนึ่งเป็น5 เลยฮะ
เป็น 5ไปเลย
โอ้แล้วไงต่อ
1,560 บาท
ราคานี้แหละครับ
1,560 บาท
แต่ท่านผู้ชมนะครับเป็นโรคสะเก็ดเงินอยากจะลองใช้สักขวดหนึ่งได้ยังไงอย่างไรครับขวดละเท่าไหร่ฮะ
ครับ ขวดเดียวก็ได้ขวดเดียวก็ได้ก็แยกไปเลย 390 75 บาท
โอ้ค่าจัดส่งแล้วครับ โอ้บวกลบคูณหารไป
450ค่าจัดส่ง
ฮะ
75นี่ก็450 ค่าจัดส่ง75เหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นซื้อ3คุ้มกว่า
ครับผม
นะครับซื้อ3ซื้อ4แถม1คุ้มกว่านะครับเอาไว้พิจารณาดู
ครับ
มีอย่างหนึ่งที่จะบอกพี่ปัญญา
อะไรครับ
ว่าคนเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับ
ครับ
ยาที่เป็นยาแผนปัจจุบัน
ฮะ
ที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์
ครับ
ท่านลองไปเปิด Google เปิดอ่านดูนะครับว่าสเตียรอยด์นั้นจะมีผลเสียต่อร่างกายเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้น้เราจึงหันมาทำเป็นสมุนไพรไทย
โอ ครับครับ
ทาได้ทุกวันไม่มีเอฟเฟกต์ต่อร่างกาย
โอ้โห
ย้ำนะครับ
ย้ำครับ
ถ้าสนใจก็โทรเข้ามานะครับ
เบอร์อะไรครับ ฮะ
092 807 1188 ที่นี่รายการเกษตรบ้านทุ่ง
ครับ ครับ โอ้โห และแน่นอนครับหนุ่มน้อยไร้รอยตีนกาปัญญาปัญญารับประกันคุณภาพแจ๋วจริง ๆ นะครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณเปียกปฏิหารมากนะครับ
ครับ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงิน และก็มีสาระดีมาฝากคุณผู้ชมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลาไปด้วยผลงานเพลงชุดสุดท้ายอีกหนึ่งผลงานเพลงหลังจากนั้นเราจับพบกันใหม่นะครับตี
ครับ ครับ
5ถึงตี 5ครึ่งกับรายการเกษตรบ้านทุ่ง BRIGHT TV ช่อง 20 วันนี้ไปก่อนโชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพลงแบบนี้เสียงแบบนี้จังหวะนี้ เยี่ยมแบบนี้ตลอดปีที่ถามหา 4S จัดไม่ขัดคอแฟนขอมา นักรำจ๋ามาแล้วหมนมาลัยแมน ช่วงนี้เชิญแฟนๆมาสนุกกับจังหวะสามช่าเพลงลูกทุ่งโดยหมดมาลัยแมน
รุ่งอรุณยามเช้าเราลูกทุ่งมุ่งสู่ท้องนา แบกไถไล่ควายเดินมาสุขใจเริงร่าตามประสากสิกรถึงจะเหนื่อยเมื่อยล้า มีเกรงว่าเร็วแรงจะโหยอ่อนคราดไถวานดำนาดอนเหนื่อยนักพักผ่อนนอนผิวปากร้องเพลงนุ่นฟางนอนต่างผูกงอนไม่อาทรว่าใครจะข่มเหงนาของเราทำเมื่อไรไม่ต้องเกรงไม่มีใครเบ่งเป็นเจ้านายคอยใช้ สิ้นนานาหนึ่งครั้งคิดสตังหาผลกำไร ดีดลูกคิดบวกลบคูณไป ตัดยอดเหลือจ่ายเก็บเอาไว้ซื้อทอง โหละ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 โห ละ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 โห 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 ละละ ดิวยูละละละดิวดิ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 ยูละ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 โลดิวหอมมาละละละ โหละละดิวดิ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 โอดิดิโอละละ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 ดิ โอละดิ โอดิ รุ่งอรุณยามเช้าเราลูกทุ่งมุ่งสู่ท้องนา แบกไถไล่ควายเดินมาสุขใจเริงร่าตามประสากสิกร ถึงจะเหนื่อยเมื่อยล้า มีเกร ว่าเร็วแรงจะโหยอ่อน พลาดไถวานดำนาดอนเหนื่อยนักพักผ่อนนอนผิวปากร้องเพลง นุ่นฟางนอนต่างผูกหมอนไม่อาทรว่าใครจะข่มเหงนาของเราทำเมื่อไรไม่ต้องเกรงไม่มีใครเบ่งเป็นเจ้านายคอยใช้ สิ้นหน้านาหนึ่งครั้งคิดสตังหาผลกำไร ดีดลูกคิดบวกลบคูณไป ตัดยอดเหลือจ่ายเก็บเอาไว้ซื้อทอง โหละเลละเลโห ละเลละเลโห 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 ละเล โห ละละละเล ยิงละโล ดิ ยิงละเล ดิ โห โหเลดิ โหเลดิ โหเลดิ